เรื่องพันมาแต่ตลาดค้ดดนเครื่องอยากที่นี่นี่ของพิเศษตัวนี่เต่านาบ๊อบประตูวลักกี้เจโนยเจโนยอพบาท่านเมนของลักกี้ตัวนี่ ออิ้เขาแล้ววะนิ้วเะเด็อเขา่น้นนองกำลังสซุกแล้วอ้ยนองเ้าก็ะกะขาดเฮ็ดเบียเก็เนงไม่นเลยาม,าเมาปีกสีหมูสังโขให่จ้ากินนี่ไก,ก่พอพี่น้องไก่หนึ่งตัว น,น้ันนัมไลายพี่น้องเยื่อยั่ว,วนี่ไก่เนยน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าบุมีบอลว่างเกาะ เขาพนะน้องเอ้ยน้องเคียวคุณใจหายลเลยไปที่ยุเขาเฮ้ยทมวยทพวงเลยด้วยฮะซุปกแล้ากนตืนสวยดงังไฟสระงานซุกเอุกนน,นี่จะมาเห็ดป้งหมูสั้นคอถึงจะตำบักทัวนอนเมปะบูกํลังตำบักทัวอยู่ชงเหื่นอนคนแหละเดี๋ยวซุกแต่ใจเย็น โมโหยิ้เลยน้องเคียวนี่แ <c oughs> ก,กสชุกแล้วันนี้กัเป็นมือไหว้คิดมีหนอมอนี้อาการดีดีมาอนี่ฝนก็คือนที่ต๊แหละที่คึ้คึม,มาเลยแต่ว่าภาวน่าอยู่บ่หอยโต๊กเด้อชิบ่มีดุขาขาชิบวิมีบนานาง ดินไก่ตัววะนี่เตรียมมาตื่มทานขางหมอเด้อตุกไปเด้อเอฟบีเด้เอเขากินข้าวเด้อจะอันเปห้องบอกมีประบูเตาทั่วเนี่ยเด้ออะไรนี่ยแล้วนะบอสแล้วนะบอสเกี๊ยมกินข้าวเด้อแต่ว่าเคยกินอ่ะบอโอ้ดีดีดีเจ้าบ่เปลือง กันขอดิบน้ำมันเนาะใช่แซ่บแสบแด้พ e> ี่น้องเอ้ยกับเจลแซ่บนี่ก็ตะบกทั่วเนาะตะบกทั่วกับไปซื้อเอาอย่ทางเมื่อไหรพี่น้องก็จะลูกใหม่ๆสดๆโล่หนึ่งหาพันกีพี่น้องถือตะบกทั่วส่วนนี้ พี่นองเดี๋ยวใส่พวกไก่ๆเพราะว่าเขามิวน์ว่างเกาะนอกก็ได้ไก่แน้น้อยหนึ่งเดให้เบิร์นไก่ๆพี่น้องโอ้ยมากจมีแกเลยเนาะ ข่าตอนกินข่าวค่อยแน่ บ pues th right. ูตั้มกทัวล้บอเดี๋ยวได้นิเนี่บอได้ไว้ตามกทัวนี้สักเที่ยวขึ้นไปบังทีอ้าวใส่ขึ้นไปบั่งนึงนี่ลบ่าซุแทัวได้เดตันีเอัเป็นภาษาูโมีหลูกค้ามาแล้ใครรู้ตักพอเราไปตาย

มกเันไปองต่วโซพเราสบาเกิดไปไปไไปบอกก็ต้้งมาคัวแล้วนี่ย่้เาออกที่ถุมือหม้อค้าบ่อแตกอีกอะไรไม่ย่อนอีกคืนก้อนแล้นี้ยะแนไดรต้องแลกคนล มาลงมามัเติมทาน้างบ่อเนอะบอตรงกินไกลเ้ออ้าวตัวนี้พิเสียตัวนี้ห้องคอยตัวนี้ไม่ปนกันบ้างกี้ไได้ยังหรอบ่ใช่ไีมพี่เป็นเองซะอ้าวซุกแหละไปกินเขาก้อนนี้